ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ไหน กลับมาอยู่กับรายการ fotoCastgaming นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ เล่นเกม บนเว็บ พิมพ์ใน Google นั่นแหละ โอเคครับก็มีขั้นตอนอย่างไรก็ไปดูกันเลยเย้เย้เย้ อย่างแรกนะครับให้ท่านผู้ชมพิมพ์ไปเลยนะครับ พิมพ์ว่า FRIV นะ KFRIV 5 นะครับ ก็กดอันแรกเบยนะก็จะมีเกมมากกว่า250เกมนะครับ มากมายกันเลยทีเดียวนะครับแต่เกมที่ผมจะแนะนำก็คือเกม นี้ครับ ไปชมกันเลย เกมนี้นะครับก็เป็นเกม Fire Boy กับ Water Girl นะครับก็คือให้ท่านเล่นกัน2คนนะพี่น้องป้าปานาอาก็ได้นะเป็นเกมที่สนุกสนานกันเลยทีเดียวก็คือห้ามให้ Water โดนไฟหรือไฟโดนน้ำนะเพราะว่าอาจจะ game over กันได้ทันทีเลยนะฮะ นี่ครับห้ามครับ ก็จะไปสู่ประตูนั้นนะฮะโอเคถ้าลงนี้ก็คือตายเป็นยังไงมั่งล่ะครับเกมที่ผมแนะนำไปก็สามารถไปเล่นกันเลยที่ www.five.com นะฮะ โอเคครับก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับขอให้สนุกกับเกมที่ผมแนะนำไปนะฮะ